อิสราเอลเปิดฉากถล่มอิหร่าน อ้างเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง อิหร่านโต้กลับจะเปิดประตูสู่นรก การสู้รบจะบานปลายเป็นสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางหรือไม่สวัสดีค่ะ อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันอิหร่านก็ตอบโต้อย่างรุนแรง นี่คือการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดระหว่างคู่ปรับคู่นี้ ทำไมอิสราเอลกับอิหร่านถึงไม่ถูกกัน และทำไมบางประเทศมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอิหร่านอยากมีบ้าง ทำไมถึงมีไม่ได้ และการสู้รบครั้งนี้จะขยายตัวบานปลายกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่หรือไม่ เรามาหาคำตอบกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ปฏิบัติการของอิสราเอล อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ใช้ชื่อว่า Operation Rising Lion หรือว่าสิงโตผงาด พุ่งเป้าไปที่โรงงานนิวเคลียร์ ที่ตั้งทางทหาร เช่น โรงงานผลิต และฐานยิงขีปนาวุธ แล้วก็เล็งไปที่บุคคลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางทหาร หรือว่านักวิทยาศาสตร์ระดับสูงของอิหร่าน โจมตีไปเพื่อป้องกันไม่ให้อิหร่านสร้างอาวุธนิวเคลียร์อิสราเอลประกาศภาวะฉุกเฉิน เนื่องจากว่าอิสราเอลชิงโจมตีอิหร่านก่อน แล้วก็รอรับการตอบโต้ของอิหร่าน นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูแถลงนะคะว่า นี่คือปฏิบัติการเพื่อกำจัดภัยคุกคามอิหร่านต่อการอยู่รอดของอิสราเอล และจะใช้เวลาอีกหลายวันเท่าที่จำเป็นเพื่อกำจัดภัยคุกคามนี้ เขาบอกค่ะว่าหากไม่หยุดยั้งเอาไว้ อิหร่านสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ในเวลาอันสั้น เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของอิสราเอลระบุค่ะว่า มีข้อมูลว่าอิหร่านมีวัตถุนิวเคลียร์มากพอในการทำระเบิดนิวเคลียร์ 15 ลูกในเวลาไม่กี่วัน เครื่องบินรบของอิสราเอลกว่า 200 ลำ ร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้ โจมตีเป้าหมายกว่า 100 จุดนอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลได้ปฏิบัติการในอิหร่านก่อนการโจมตี ซึ่งรวมถึงการทำลายระบบขีปนาวุธของอิหร่านด้วย เจ้าหน้าที่ทหารของอิหร่านเสียชีวิตหลายนายค่ะ อย่างเช่น นายพลโฮเซน ซาลามี ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน IRGC นายพลโมฮัมหมัด บาเกรี ผู้บัญชาการกองทัพอิหร่าน นายพลโกลามอาลีราชิด ผู้บัญชาการกองบัญชาการฉุกเฉินของอิหร่าน ผู้บัญชาการกองกำลังอวกาศของ IRGC นายพลอามีร์อาลีฮาจีซาเดก็ถูกสังหารเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วมีนายทหารอิหร่านเสียชีวิตอย่างน้อย 20 นาย นอกจากนี้มีนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อย่างน้อย 9 คนเสียชีวิตด้วยค่ะ แล้วก็มีรายงานข่าวว่าที่ปรึกษาอาวุโสของผู้นำสูงสุดก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส อิหร่านรายงานนะคะว่ามีพลเรือนรวมถึงเด็กเสียชีวิตด้วย ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอล อิสราเอลคัตส์บอกนะคะว่าการโจมตีที่แม่นยำของเหล่าผู้บัญชาการระดับสูง ส่งสัญญาณชัดเจนว่าใครก็ตามที่ต้องการทำลายล้างอิสราเอลจะถูกกำจัด อิสราเอลโจมตีเตหะรานและอีกหลายเมืองในอิหร่าน ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อายาโตเลาะห์คาเมเนอี ก็บอกนะคะว่าจะลงโทษอิสราเอลอย่างรุนแรง ประธานาธิบดีอิหร่าน มาซูด เปเซชเคียน ก็กล่าวว่าการตอบโต้อย่างรุนแรงจะทำให้อิสราเอลเสียใจที่ได้ทำการที่โง่เขลาลงไป รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านค่ะ อับบาส อาร็อกชี ส่งจดหมายถึง UN เรียกการโจมตีของอิสราเอลว่าเป็นการประกาศสงคราม และขอให้ UNSC แก้ไขประเด็นนี้ทันที กระทรวงต่างประเทศของอิหร่านระบุนะคะว่าการกระทำของอิสราเอลเป็นการรุกราน และรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นผู้ค้ำจุนอิสราเอลก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วย นายพลโมฮัมหมัดปากปัวร์ซึ่งถูกแต่งตั้งให้มาแทนฮอสเซน ซาลามีที่ถูกสังหาร เขาประกาศเลยนะคะว่าจะเปิดประตูสู่นรกในการสู้รบกับอิสราเอลค่ะ มาดูโรงงานนิวเคลียร์กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักๆเลยของการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ นอกเหนือจากกรุงเตหะรานแล้วเมืองอื่นๆ อย่างเช่น อิสฟาฮาน อารัก เคอร์มันชา ทาบริส นาทานส์ ชีราส และโกม ก็โดนโจมตีเช่นเดียวกัน เมืองนาทานส์เป็นที่ตั้งของโรงงานนิวเคลียร์ มีทั้งที่อยู่บนดินแล้วก็ส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ IAEA ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศแจ้งค่ะว่า สิ่งที่อยู่บนพื้นดินถูกทำลาย แต่ว่าส่วนที่อยู่ใต้ดินไม่ได้รับความเสียหาย แต่ว่าระบบไฟฟ้าถูกทำลายนะคะ ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบค่ะ ต่อโครงสร้างที่อยู่ใต้ดินด้วย นอกจากนี้อาจจะเกิดการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีและสารเคมีภายในตัวโรงงาน แต่ว่าตรงนี้น่าจะสามารถควบคุมได้ ส่วนภายนอกโรงงานยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ โรงงานนิวเคลียร์ที่อิสฟาฮานค่ะ IAEA ระบุว่ามี 4 อาคารที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ส่วนโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ฟอร์โด ใกล้ๆกับเมืองโกม IAEA บอกว่าไม่ได้รับความเสียหาย คงจะเป็นเพราะว่าที่ฟอร์โดนะคะ อยู่ติดกับภูเขา จะระเบิดหรือว่าทำลายได้เนี่ยต้องใช้ระเบิดขนาดยักษ์ ซึ่งมีแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นค่ะ ที่มีระเบิดแบบนั้น IAEA แถลงนะคะว่าไม่ควรมีการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ เพราะว่าส่งผลต่อความปลอดภัย และอาจทำให้เกิดอันตรายใหญ่หลวงต่อชาวอิหร่าน ต่อคนในภูมิภาค หรืออาจจะกว้างไกลกว่านั้นก็ได้ค่ะ มาดูกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอค่ะ ก็ แถลงว่าสหรัฐ
They create and make something up, and then they amplify it.
ไม่ได้มีส่วน เกี่ยวข้องกับการ
They make it up, they push it out there,
โจมตีครั้ง นี้อิสราเอลกระ ทำการแต่เพียงผู้เดียว
help people believe it.
เพื่อปกป้องตนเอง
It's actually something I remember giving a speech back in 2018
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลอิหร่านไม่เล่นงานผลประโยชน์
warning about AI generated.
หรือว่าบุคลากรของสหรัฐในตะวันออกกลาง แต่ก็มีรายงานนะคะว่าสหรัฐช่วยอิสราเอลยิงมิสไซล์ของอิหร่านตกค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็กล่าวนะคะว่าเขารู้เกี่ยวกับแผนการของอิสราเอลก่อนหน้าจะลงมือ แล้วก็กล่าวว่าถ้าเกิดว่าอิหร่านโจมตีสหรัฐไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ อิหร่านจะโดนสหรัฐตอบโต้อย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จุดยืนของสหรัฐก็คือไม่ต้องการให้อิหร่านพัฒนาอาวุธหรือว่าระเบิดนิวเคลียร์ ทรัมป์เนี่ยยังชมการโจมตีของอิสราเอลเลยนะคะว่าดีเยี่ยม แล้วก็เรียกร้องให้อิหร่านทำข้อตกลงนิวเคลียร์ก่อนที่จะไม่เหลืออะไร ทรัมป์บอกค่ะว่าเราให้โอกาสพวกเขาแล้ว แต่พวกเขาไม่ฉวยโอกาสนั้น พวกเขาก็เลยโดนโจมตีอย่างหนัก แล้วเดี๋ยวจะยังโดนโจมตีต่อไป แต่ทรัมป์ก็พูดนะคะว่าหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงกันได้ เพียงแต่ว่าบางทีพวกเขาอาจจะต้องต่อสู้กันก่อน เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ออกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มุ่งหน้าไปที่ตะวันออกกลาง รัฐมนตรีกลาโหมพีท เฮกเซตประกาศเลยล่ะค่ะว่าสหรัฐจะเสริมกำลังในตะวันออกกลางค่ะ ต่อมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกให้อิหร่านยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข และกล่าวว่าเรารู้ว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านหลบซ่อนอยู่ที่ไหน แต่จะยังไม่ลงมือสังหารในตอนนี้ ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตเลาะห์คาเมเนอี ส่งข้อความว่าการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และอิหร่านจะไม่มีวันยอมจำนน และเตือนสหรัฐถึงผลพวงที่จะตามมาหากเข้ามาแทรกแซง ผู้นำอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูพยายามดึงสหรัฐให้ร่วมเข้าสงคราม โดยให้สัมภาษณ์ว่าทั้งสองประเทศมีศัตรูร่วมกันคืออิหร่าน และเป็นประโยชน์ต่อสหรัฐในการสนับสนุนอิสราเอล ทั่วโลกกำลังจับตามองว่าทรัมป์จะตัดสินใจอย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ทรัมป์ยุคแรก สหรัฐเคยใช้โดรนสังหารนายพลคาเซม ซูเลมานี ซึ่งเป็นผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษคุดส์สังกัดกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านที่แบกแดดอิรัก แล้วอิหร่านก็ตอบโต้นะคะ โดยการยิงมิสไซล์โจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรัก มีทหารประมาณสัก 100 นายได้รับบาดเจ็บค่ะ เรามาดูการตอบโต้กลับของอิหร่านกันบ้าง อิหร่านตอบโต้โดยใช้ชื่อปฏิบัติการว่า Operation True Promise 3 หรือว่าคำมั่นสัญญาที่แท้จริง 3 มี 1 กับ 2 นะคะ 1 กับ 2 เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2024 อิหร่านยิงขีปนาวุธแล้วก็โดรนใส่หลายเมืองในอิสราเอล ตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน อย่างเช่น เทลอาวีฟ เยรูซาเล็ม ไฮฟา กาลิลี แล้วก็เนเกฟ มีผู้คนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ อิหร่านก็ประกาศนะคะว่าจะโจมตีอิสราเอลต่อไป แล้วก็เป้าหมายอาจจะรวมถึงฐานทัพสหรัฐในภูมิภาคด้วย อิหร่านเตือนสหรัฐ อังกฤษและฝรั่งเศสนะคะว่า อิหร่านจะตอบโต้ถ้าเกิดว่าประเทศเหล่านี้มาช่วยอิสราเอล อิหร่านก็เน้นโจมตีไปที่โครงสร้างยุทธศาสตร์ของอิสราเอลนะคะ อย่างเช่น ด้านพลังงาน โครงสร้างสำหรับการผลิตน้ำมันเครื่องบินรบ หรือว่าจะเป็นโครงสร้างด้านการทหาร อิสราเอลเองก็เน้นเป้าหมายคล้ายๆกัน เน้นจุดยุทธศาสตร์ อย่างเช่น คลังน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน โรงแยกก๊าซธรรมชาติ รวมถึงสถานีโทรทัศน์ด้วย
غبارآلود استودیو.
อิหร่านค่ะกำลังพิจารณานะคะว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญจากอ่าวเปอร์เซียไปสู่มหาสมุทรอินเดีย และในขณะเดียวกัน กลุ่มติดอาวุธฮูตีในเยเมนอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ก็โจมตีอิสราเอลด้วยมิสไซล์เช่นกัน โฆษกของกลุ่มฮูตีกล่าวว่าเป็นการโจมตีที่สอดคล้องกับปฏิบัติการของอิหร่านต่อศัตรูอิสราเอลค่ะกลุ่มฮูตีโจมตีอิสราเอลเรื่อยมาเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในกาซานะคะ ตั้งแต่เกิดสงครามอิสราเอลกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ทั้งอิสราเอลและอิหร่านก็บอกให้ประชาชนของอีกฝ่ายหนึ่งหาที่หลบภัย นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเรียกร้องให้ชาวอิหร่านลุกขึ้นมาต่อต้านระบอบการปกครองทรราช แล้วก็ต่อสู้เพื่อเสรีภาพอันนี้ฝ่ายอิสราเอลนะคะ ส่วนอิหร่านก็เรียกร้องให้คนในประเทศนั้นผนึกกำลังกัน แล้วก็ขู่นะคะว่าจะมีการโจมตีอิสราเอลที่จะทำลายล้างมากกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ
دشمن خبیث وارد خواهد.
ทำไมอิสราเอลกับอิหร่านถึงไม่ถูกกัน ทั้งที่ทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ได้มีพรมแดนติดกันนะคะ ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องชายแดน อยู่ห่างกันเป็นพันๆกิโลเมตร มีอิรักซีเรียจอร์แดนเนี่ยกั้นอยู่ เมื่อก่อนเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่ามาวันนี้เป็นศัตรูคู่อาฆาตค่ะ ตั้งแต่ก่อตั้งอิสราเอลปี 1948 ทั้งสองประเทศเป็นมิตรกัน มีความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค 1950 ยุคของพระเจ้าชาโมฮัมหมัดเรซาปาลาวี บวกกับเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์ในตอนนั้น ก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศมีผลประโยชน์ไปในทิศทางเดียวกัน ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งปี 1979 มีการปฏิวัติอิสลามในอิหร่าน ปฏิวัติเนี่ยด้วยเหตุผลหลากหลายนะคะ ทั้งการรวบอำนาจของพระเจ้าชา การทุจริตคอร์รัปชัน และการรับวัฒนธรรมตะวันตกมากเกินไป ส่วนสหรัฐเองก่อนหน้านี้มีส่วนโค่นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ดันพระเจ้าชาขึ้นเมื่อปี 1953 พอมีการปฏิวัติอิสลามค่ะ ผู้นำสูงสุดอายาโตเลาะห์โคไมนี ก็เลยมองว่าสหรัฐเป็นศัตรู และอิสราเอลก็เป็นพวกเดียวกันกับสหรัฐ นอกจากนี้อิหร่านยังมีความเห็นใจชาวปาเลสไตน์ด้วยนะคะ โดยมองว่าถูกรุกรานโดยชาวยิว อิหร่านไม่ยอมรับการเกิดขึ้นของรัฐอิสราเอล และไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าชาติอาหรับจะไปผูกสัมพันธ์กับอิสราเอล และแม้ว่าอิหร่านจะอยู่ห่างออกไปเป็นพันกิโลเมตรนะคะ แต่อิหร่านก็ให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในภูมิภาค อย่างเช่น กลุ่มเฮสโบลเลาะห์ในเลบานอน ฮามาสในฉนวนกาซา และฮูตีในเยเมน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอลค่ะ สิ่งที่อิสราเอลมองว่าเป็นภัยคุกคามที่สุดต่อการอยู่รอดของอิสราเอล ก็คือศักยภาพในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน แล้วก็พยายามจะทำลายความสามารถตรงนี้ทุกวิถีทาง นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยต้องการให้อิหร่านยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ ต้องการจะทำลายโครงสร้างเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ทิ้งทั้งหมด แล้วอิสราเอลก็เคยขู่หลายครั้งนะคะว่าสามารถโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อปี 2010 มีการโจมตีโรงเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ด้วยคอมพิวเตอร์ไวรัสนะคะ ที่โรงงานนิวเคลียร์นาทานส์ ปี 2012 ค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่าน มอสตาฟา อามาดี โรชาน ถูกสังหาร ปี 2021 ผู้ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก็ถูกลอบสังหารเช่นกัน เดือนเมษายน ปี 2024 สถานทูตอิหร่านที่กรุงดามัสกัสซีเรีย ถูกโจมตีทำให้เจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านเสียชีวิตไป 7 นาย รวมถึงผู้บัญชาการระดับสูง 2 นาย อิสราเอลไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ อิหร่านก็เลยตอบโต้ด้วยโดรนและขีปนาวุธใส่อิสราเอล แล้วอิสราเอลก็ตอบโต้กลับด้วย เดือนตุลาคมปี 2024 ค่ะ อิหร่านยิงมิสไซล์นับร้อยลูกใส่อิสราเอล แก้แค้นนะคะ การสังหารผู้นำเฮสโบลเลาะห์และผู้นำฮามาส อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีอิหร่าน แล้วก็มาถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ 2025 ที่อิสราเอลชิงลงมือโจมตีอิหร่านก่อน ถามว่าอิสราเอลเคยมีปฏิบัติการทำนองนี้กับเพื่อนบ้านไหม มีนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าไม่ควรให้ประเทศที่เป็นศัตรูมีอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ ก่อนหน้านี้อิสราเอลโจมตีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิรักในปี 1981 แล้วก็เคยโจมตีที่ตั้งปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของซีเรียในปี 2007 ค่ะ เรามาดูโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านกันบ้าง Nuclear Non-Proliferation Treaty หรือว่า NPT นี่คือสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ เปิดให้มีการลงนามนะคะเมื่อปี 1968 เริ่มบังคับใช้ในปี 1970 ประเทศทั่วโลกก็ร่วมลงนามในสนธิสัญญานี้ สนธิสัญญานี้ระบุแบบนี้ค่ะว่าอนุญาตให้ประเทศต่างๆ ใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในทางสันติ เช่น จะใช้เพื่อพลังงานเพื่อการแพทย์แบบนี้ใช้ได้ แต่ไม่อนุญาตให้พัฒนาเป็นอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไปแล้วนะคะ สหรัฐ รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน ก็สัญญาแล้วค่ะว่าจะลดอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนประเทศอย่างอินเดีย ปากีสถาน และอิสราเอลไม่ได้เข้าร่วมกับสนธิสัญญานี้ อิสราเอลเองก็ไม่ได้ยอมรับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวเองมีอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ แต่ก็เชื่อกันค่ะว่าอิสราเอลเป็นประเทศเดียวในตะวันออกกลางที่มีอาวุธนิวเคลียร์ เกาหลีเหนือตอนแรกร่วมนะคะในสนธิสัญญานี้ แต่ว่าต่อมาก็ถอนตัว มาดูอิหร่านกันบ้างนะคะ ลงนามในสนธิสัญญา NPT เมื่อปี 1968 แล้วก็รับรองในปี 1970 แต่พอมาถึงปี 2002 ค่ะ เริ่มมีข้อสงสัยว่าอิหร่านอาจจะมีโครงการลับในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ อิหร่านก็ยืนยันนะคะว่าโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เป็นไปเพื่อการใช้งานด้านสันติ ใช้ในการพลเรือน ไม่ได้จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ แต่ปรากฏว่าหลายประเทศไม่เชื่อ สหประชาชาติ สหรัฐอเมริกา EU คว่ำบาตรอิหร่านตั้งแต่ปี 2010 ทำให้เศรษฐกิจของอิหร่านย่ำแย่ ปี 2015 ค่ะ มีข้อตกลงระหว่างอิหร่านกับ 6 ประเทศ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี รัสเซีย และจีน เพื่อจำกัดกิจกรรมด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน แล้วก็ต้องให้ IAEA เข้าไปตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์ หรือว่าสถานที่ต้องสงสัยได้ แลกกับการยกเลิกการคว่ำบาตรนะคะ ข้อตกลงนี้เรียกว่า Joint Comprehensive Plan of Actions JCPOA ภายใต้ข้อตกลง JCPOA นี้ อิหร่านสามารถเสริมสมรรถนะยูเรเนียมได้ 3.67% แล้วก็มีได้ 300 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งมากเพียงพอสำหรับการใช้งานในกิจการพลเรือน ทรัมป์ค่ะ ถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์นี้ในปี 2018 ก็คือทรัมป์ยุค 1.0 นะคะ แล้วก็คว่ำบาตรอิหร่านอีกครั้ง เขาบอกว่าดีลนี้เป็นดีลที่แย่ เพราะว่าไม่ใช่ดีลถาวร และสิ่งที่ต้องการก็คือให้อิหร่านยกเลิกการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม แล้วก็คว่ำบาตรเพื่อที่จะกดดันให้อิหร่านต้องมาเจรจาใหม่ค่ะ พอมาถึงทรัมป์ยุค 2.0 ปัจจุบันนะคะ ก็มีความพยายามจะเจรจาใหม่กับอิหร่าน ตอนแรกจะมีการเจรจากันรอบที่ 6 นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนที่โอมาน แต่ก็ยกเลิกไป เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนค่ะ IAEA ทบวงการปรมาณูระหว่างประเทศก็ประกาศนะคะว่าอิหร่านละเมิดสนธิสัญญา NPT แล้วก็เป็นการลงมติด้วยการลงคะแนนโดยบอร์ดบริหาร IAEA พบว่าอิหร่านไม่ให้คำอธิบายเกี่ยวกับวัตถุนิวเคลียร์ที่ไม่ได้รายงานต่อ IAEA รวมถึงการสะสมยูเรเนียมเสริมสมรรถนะด้วย อิสราเอลบอกเลยว่าการกระทำของอิหร่านเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในภูมิภาค รายงานของ IAEA เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ระบุว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะ 60% ประมาณ 408.6 กิโลกรัม ถ้าเกิดว่ามีการเสริมสมรรถนะเพิ่มเติม อิหร่านจะสามารถผลิตระเบิดนิวเคลียร์ได้ค่ะ คือจะต้องมีการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม 90% นะคะสำหรับการทำอาวุธนิวเคลียร์ อิหร่านก็เลยเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศนิวเคลียร์ประเทศเดียว ที่มีการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในระดับที่สูงขนาดนี้ ล่าสุดรัฐสภาอิหร่านกำลังจะออกกฎหมายถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสนธิสัญญา NPT แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าอิหร่านไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ มาดูปฏิกิริยาจากทั่วโลกกันบ้าง เลขาธิการของสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสนะคะ ก็เรียกร้องให้ทั้งอิสราเอลแล้วก็อิหร่านใช้ความยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปมากกว่านี้ ผู้นำอังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส ก็เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาสู่หนทางการทูต แล้วก็ทั้ง 3 ประเทศพร้อมจะพูดคุยเจรจากับอิหร่านเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์เพื่อลดความตึงเครียดของสถานการณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็มีการโทรศัพท์นะคะ พูดคุยกับทั้งผู้นำอิสราเอลแล้วก็ผู้นำอิหร่าน แต่ว่าปูตินเนี่ยประณามการกระทำของอิสราเอล แล้วก็ยินดีเป็นตัวกลางเจรจาเพื่อไม่ให้เหตุการณ์รุนแรงไปมากกว่านี้ ต่อมาค่ะประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าได้คุยกับประธานาธิบดีปูติน แล้วก็เห็นพ้องกันนะคะว่าสงครามนี้จะต้องยุติลง กระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่า ขอต่อต้านการละเมิดอำนาจอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของอิหร่าน ไม่เห็นด้วยกับการขยายวงความรุนแรง และจีนพร้อมที่จะมีบทบาทสร้างสรรค์ในการแก้ไขสถานการณ์ จอร์แดนบ้างค่ะ ก็ระบุว่าอิสราเอลละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และเรียกร้องให้มีการลดระดับความรุนแรง โอมานก็เรียกการกระทำของอิสราเอลว่าอันตราย และละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ คนทั่วโลกก็เดินทางยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าสายการบินต่างๆ ก็หลีกเลี่ยงน่านฟ้าบริเวณนี้ค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบก็ดีดตัวสูงขึ้นจากเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่ UN กันบ้างนะคะ มีการประชุมฉุกเฉินเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ทูตอิสราเอลประจำ UN แดนนี่ แดนนอนนะคะ ก็บอกว่าอิหร่านกำลังเตรียมการสำหรับการทำสงคราม อิสราเอลโจมตีเพื่อรักษาการอยู่รอดของประเทศตัวเอง ส่วนทูตอิหร่าน อามีซาเอด อิราวานี ก็กล่าวว่าการกระทำของอิสราเอลคือการประกาศสงคราม แล้วก็ทำลายระเบียบระหว่างประเทศ มีคนเสียชีวิต 78 คนได้รับบาดเจ็บกว่า 320 คนในการโจมตีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน นี่แค่วันเดียวนะคะ อิหร่านขอยืนยันในสิทธิการปกป้องตนเอง และจะตอบโต้อิสราเอลอย่างแน่นอน อิสราเอลต้องการทำลายการทูตการเจรจา และลากทั้งภูมิภาคเข้าสู่ความขัดแย้ง และกล่าวด้วยนะคะว่าสหรัฐรู้เห็นเป็นใจอย่างไม่ต้องสงสัยในการช่วยเหลืออิสราเอล สหรัฐก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย ทูตอิสราเอลกล่าวว่าหน่วยข่าวกรองยืนยันนะคะว่าอิหร่านมีวัตถุนิวเคลียร์มากพอในการผลิตระเบิดได้ในเวลาไม่กี่วัน แล้วก็ตั้งคำถามค่ะว่าอิสราเอลจะต้องรอนานขนาดไหน ต้องรอให้อิหร่านผลิตระเบิดนิวเคลียร์สำเร็จก่อนอย่างนั้นหรือส่วนตัวแทนของสหรัฐนะคะแมคคอยพิตส์ก็ยืนยันค่ะว่าสหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตี แต่ก็บอกนะคะว่าการโจมตีจำเป็นเพื่อการปกป้องตนเองของอิสราเอล แล้วก็เตือนอิหร่านนะคะว่าถ้าจะตอบโต้ไปที่ฐานทัพของสหรัฐ หรือว่าพุ่งเป้าไปที่ชาวสหรัฐ ผลพวงที่จะตามมาจะเลวร้ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นอิหร่านควรจะเจรจามากกว่าค่ะ สงครามครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามมากมาย การอ้างว่าภัยคุกคามกำลังจะมาถึงตัว ก็เลยจะต้องชิงลงมือก่อน นี่คือข้ออ้างของอิสราเอล ถามว่าชอบธรรมหรือไม่ และต่อจากนี้ทุกประเทศที่คิดอยากจะมีอาวุธนิวเคลียร์เอาไว้ในครอบครอง จะยิ่งเร่งพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็จะทำแบบลับที่สุดใช่หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับฝ่ายตะวันตก ต่อไปนี้ยิ่งต้องมีอาวุธนิวเคลียร์ เพราะว่าเป็นเครื่องมือต่อรองที่ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นการรับประกันว่าจะไม่ถูกโจมตีใช่หรือไม่ ส่วนสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจะจบลงอย่างไร อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คู่ขัดแย้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับประเทศมหาอำนาจด้วย ว่าจะเล่นหมากกระดานนี้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ